ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ในฐานะประธานกลุ่มโรงเรียนพระวิทยธรรมแผนกสามัญศึกษากลุ่มที่สิบ และผู้อำนวยการโรงเรียนมงคลญาณปริยัติ ผู้จัดการโรงเรียนการกุศลวัดสะทอง ก็ขออำนวยอวยพรให้คณะครูนักเรียน เจ้าหน้าที่สำนักงานกลุ่มโรงเรียนพระธรรมแผนกสามัญศึกษา และโรงเรียนภายในกลุ่ม เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนภายในกลุ่ม ทุกโรงในกลุ่มที่สิบนี้เนี่ย จงได้ประสบแต่คุณงามความดี มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ด้วยเดชอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ได้มีความสุขความเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน เจริญไปด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุกๆท่านเทอญ